สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมานะคะที่ผ่านมาค่ะเราลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้ากันตั้งแต่ช่วงต้นโครงการคือที่บางปะอินนะคะจากนั้นเราก็ติดตามความคืบหน้าเรื่อยมาในพื้นที่จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยอำเภอมวกเหล็กอำเภอปากช่องรวมถึงบริเวณนี้นะคะคืออำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาบริเวณนี้เป็นโครงการก่อสร้างตอนที่ 37 ขณะนี้แล้วเสร็จนะคะส่วนวันนี้ค่ะจะพาท่านผู้ชมมาชมโครงการก่อสร้างช่วงปลายทางซึ่งจะผ่านพื้นที่อำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอและอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะมอเตอร์เวย์สายนี้แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 40 สัญญาหรือ 40 ตอนนะคะวันนี้เรามาชมปลายทางตอน 38 39 และ 40 ค่ะวันนี้เดินทางมาเจอฝนตลอดทางเลยนะคะระหว่างนี้ฝนก็กำลังปรอยๆค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะเก็บภาพบรรยากาศของ 3 ตอนท้ายของโครงการนี้มาฝากท่านผู้ชมแน่นอนค่ะและก่อนจะไปชมภาพบรรยากาศโครงการทั้ง 3 ตอนค่ะเช่นเคยนะคะฝากขอกำลังใจจากท่านผู้ชมก่อนนะคะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้านล่างตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยค่ะและตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางจากบริเวณนี้นะคะเพื่อไปดูโครงการก่อสร้างตอนที่ 38 39 และ 40 ซึ่งนัดหมายกับนายช่างสุเจตเอาไว้ในช่างดูแลโครงการก่อสร้างทั้ง 3 ตอนเลยค่ะตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะเดินทางนะคะต้องแนะนำคนสำคัญหน่อยไม่งั้นเราเดินทางไม่ได้หัวหน้าหมวดทางหลวงสีคิ้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำหน่อยเราจะเดินทางไปยังไงคะ
ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งตามทางมอเตอร์เวย์นะฮะที่ตอนเนี้ยก็คือสร้างเสร็จแล้วในตอน37ซึ่งจะมุ่งหน้าไปตอน38ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะขับรถนำไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้เลยวันนี้คงรบกวนหน่อยเพราะว่าถ้าตอนไหนก่อสร้างแล้วเสร็จโดยหลักก็คือจะส่งมอบให้กับทางแขวงดูแลแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นหมวด
ครับ ใช่ครับก็ ใช่ครับตอนนี้ก็จะเป็นหมวดสีคิ้วดูแลถึงตอน37นะฮะ
อ๋อ ได้ ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนพาไปหน่อยนะคะตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดหนักแล้ว
ได้ครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะหมวดค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรานั่งรถตามหลังรถของหัวหน้าหมวดทางหลวงสีคิ้วนะคะพาเรา อยู่บนเส้นทางของโครงการก่อสร้างตอนที่ 37 ซึ่งขณะนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตอนที่ 38 นะคะ ซึ่งตอนที่ 38 ทราบว่าก็ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเช่นกัน จากนั้นค่อยไปต่อ 39 แล้วก็ 40 ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเดินทางถ้าโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ เดินทางมาจากต้นทางแล้วก็มุ่งหน้าผ่านทางสีคิ้ว เพื่อที่จะผ่านไปทางสูงเนิน ขามทะเลสอ แล้วก็ไปออกปลายทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ก็จะผ่านเส้นทางตามนี้เลยนะคะ สองข้างทางตอนนี้ก็ที่เห็นก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ก็ยังคงมีความเขียวขจีสวยงามเลยค่ะ ที่เห็นเป็น barrier กั้นอยู่ก็คือสิ้นสุดพื้นที่ของโครงการตอน 37 นะคะ ข้ามไปก็จะเป็นโครงการตอน 38 ค่ะ จริงๆ ตอนนี้จะต้องปิดอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ทางทีมหมวดก็ช่วยกรุณายกตรงนี้ออกให้ก่อนเพื่อที่ให้เราสามารถเดินทางถ่ายทำแล้วก็จะได้นำภาพบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะคะ ว่าอนาคตถ้ามอเตอร์เวย์สายนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จเราก็จะเดินทางบนเส้นทางสายนี้ลักษณะแบบนี้ได้เลย อันนี้เข้าพื้นที่ตอนที่ 38 แล้วนะคะ ตอน 38 ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเช่นกันนายช่างควบคุมโครงการคือนายช่างสุเจตก็รอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่ไปเจอนายช่างจะได้พูดคุยกันด้วยว่าตอน 38 ทำอะไรบ้างค่ะ หัวหน้าหมวดก็นำทางเรามาถึงโครงการตอนที่ 38 แล้วนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดี
อยู่กับนายช่างสุเจตนะคะ สวัสดีค่ะนายช่างค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้บอกท่านผู้ชมว่าเราจะมาดูช่วงปลายของมอเตอร์เวย์สายนี้ 38 39 40 นายช่างดู 3 ตอนเลย
ทั้ง3ตอนเลยครับ
นะคะ โอ้โหดีจังเลย
ครับผม
อันนี้คือตอน 38 38 นี่อำเภออะไรคะ
38ครับ อยู่อำเภอสูงเนินครับ
ค่ะ
ครับครับผม
เห็นบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ธันวาคม
ปี
ปี62ครับ
อู้นี่ก็เสร็จเกือบปีแล้วนะคะ
ใช่ครับเป็นปีแล้วครับ
ค่ะตอน 38 ทำอะไรบ้างคะนายช่างคะ
ก็ก่อสร้างทางเส้นหลักนะครับข้างละ2ช่องจราจรไปกลับ
ค่ะ
ทั้งหมด4ช่องจราจรแล้วก็มีเกาะกลาง
ค่ะ
ลดระดับเป็นตัวแบ่งครึ่ง
ค่ะ
การจราจรครับ
รวมถึงด้านบนเรานี้ด้วยไหมคะ
ด้านบนก็มีโอเวอร์พาสตามจุดตัดของทางหลวงท้องถิ่น3จุดครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เป็นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ภาษาชาวบ้านง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คืออันนี้ก็เสร็จก็เกือบปีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็นายช่างดู
เรียบร้อยแล้วครับครับผม ครับ
39 กับ 40 ต่อ ถ้าเราจะเดินทางไป 39 ต่อนี้สามารถใช้มอเตอร์เวย์ต่อได้หรือยังคะ
เดินทางได้ตลอดแหละครับตอนนี้ครับ
โอ้ยดีจังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรบกวนนายช่างพาเราไปดู 39 ต่อเลย
ได้ครับได้
39 อำเภออะไรคะ
อยู่อำเภอขามทะเลสอครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามรถในช่างสุเจตไปตอนที่ 39 นะคะ ก็ไปถึงตรงนั้นก็หวังว่าฝนน่าจะเริ่มซาให้เราได้ถ่ายรายการได้ วันนี้ก็ถ่ายหยุดๆตามฝนเหมือนกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ฝนทั่วประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวเดินหน้าไปต่อที่ตอน 39 ค่ะ ฝนก็ตกหยุดๆนะคะในช่าง ตอนนี้เรามาอยู่โครงการตอน 39
ตอน 39นะครับ
อำเภอ
อำเภอขามทะเลสอครับ
นะคะ ทำอะไรบ้างคะตอน 39
ก็ตอน 39ก็เหมือนตอน 38ครับก่อสร้างทางคู่ขนานนะครับ2 ช่องจราจรไปกลับข้างละ2ช่องจราจร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ระยะทางกี่กิโลคะ
ตอน 39นี่13 กิโลเมตรครับ
13 กิโลนะคะ ตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วคะ
ใช่ครับ ก็งานหลักๆเส้นทางหลักนี่ก่อสร้างเสร็จแล้วครับ
อืมค่ะเหลืออะไรบ้างคะตอนนี้
ครับผม ก็เหลือเฉพาะตรงบริเวณด่านเก็บเงินซึ่งเป็นส่วนของ
อ๋อ
O&M ที่จะมาดูแลอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือด่านขามทะเลสอตามชื่อเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ด่านอยู่บริเวณไหนคะในช่างจากตรงที่เรายืนอยู่
ครับอยู่ด้านโน้นครับผม
ค่ะ แล้วอย่างด้านบนนี่เป็นอะไรอะคะ
อันนี้เป็นส่วนของงานของวงแหวนนะครับ
วงแหวนอ๋อค่ะ
ครับผม ครับ
วงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ท่านผู้ชมคงจำได้เราเคยนำเสนอ แสดงว่าตอนนี้ด่านคืออยู่ด้านหลังเรา
อยู่ด้านหลังครับผมครับ
ค่ะ อนาคตถ้ามอเตอร์เวย์สายนี้แล้วเสร็จถ้าออกด่านขามทะเลสอ แล้วไปยังไงต่อได้คะในช่างคะ
ครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มาออกที่วงแหวนที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไปขอนแก่นได้ครับ
อืม อ๋อ แต่ถ้าไม่ใช่วงแหวนถ้าตรงไปข้างหน้าไปต่อตอน 40 ที่เรากำลังจะไปนี่คือไปไหนต่อคะ
ไปต่อ ก็เข้าเมืองนครราชสีมาครับผมครับ
ค่ะค่ะคือไปเจอเลี่ยงเมืองเลยไหมคะ
ใช่ครับไปเจอ
อ๋อ
ทางหลวงหมายเลข204 คือสายเลี่ยงเมืองครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้ว 40 นี่คือจากนี้ไปสักกี่กิโลจะเป็น 40 คะ
อีก2 กิโลก็เป็นตอน40 แล้วครับ
2 กิโลนะคะแต่
ครับ
40 นี่เป็นอำเภออะไรแล้วคะ
อำเภอเมืองแล้วครับ
อำเภอเมืองนครราชสีมา
ใช่ครับผม
นะคะเอาละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอน 40 กับในช่างสุเจตกันต่อค่ะ
ครับผมครับ
ช่วงนี้คือช่วงที่เลยออกมาจากด่านขามทะเลสอแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าถึงพื้นที่ตอน 40 แล้วนะคะ ที่แล้วเสร็จถนนสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามหลังรถในช่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้ท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศจากในรถกันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ด้านนอกฝนก็ยังปรอยๆอยู่นะคะ สำหรับด้านซ้ายที่เราเห็นมีรถใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ตรงนั้นจะเป็นทางบริการหรือ Service Road นะคะสำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ใช้มอเตอร์เวย์ค่ะ ส่วนที่เราใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นมอเตอร์เวย์นะคะ จากป้ายด้านหน้าบอกว่านครราชสีมา 14 กิโลเมตร อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่น 150 ขอนแก่น 195 กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้ระบบป้ายต่างๆ ตรงนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นครราชสีมาตรงไปมีป้ายบอก ถนนมิตรภาพขอนแก่นชิดซ้าย ด้านหน้าเราก็จะเป็นต่างระดับแล้วนะคะ ขอนแก่นไปซ้าย จะไปโคราชหรือปักธงชัยก็จะต้องขึ้นสะพานนี้ก่อนแล้วค่อยไปวนลงค่ะ เอาล่ะเมื่อสักครู่ที่เรานั่งรถมาก็คือตอน 40 ตอน 40 ระยะทางเท่าไหร่และเราทำอะไรบ้างคะ
ครับ ตอนที่10เนี่ยความยาวงานก่อสร้างทั้งหมด 7.1 กิโลเมตรนะครับแล้วก็งานก่อสร้างก็เหมือนเดิมก็เหมือนตอน 39 มีเส้นทางสายหลักข้างละ2ช่องจราจรนะครับแต่ว่าที่มีพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่าจะมีทางคู่ขนานอยู่2ข้างด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ที่บอกทางคู่ขนานสวยงามมาก
ใช่ครับครับก็เป็นประโยชน์กับชาวบ้านแล้วก็ผู้ใช้เส้นทางที่อยู่ในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะตอน 40 นี่เสร็จนานหรือยังคะ
ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วครับ
โอ้สดๆร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยครับ
ค่ะตรงนี้คือยังไงคะอธิบายตรงนี้หน่อย
ครับรถที่จะมุ่งหน้าไปขอนแก่นก็ไม่ต้องขึ้น
สะพาน
สะพานต่างระดับนะครับสามารถวิ่งข้างล่างก็เลี้ยวซ้ายผ่านไปได้เลยครับ
ก็ไปขอนแก่นแสดงว่าไปขอนแก่นนี่มี2ทางเลือกตรงนี้ก็ได้แล้วก็ใช้วงแหวนก็ได้แล้วของโคราชล่ะคะถ้ามาทางนี้คือยังไงคะ
ได้นะครับใช่ ก็ตัวนี้ก็คือวนลงเพื่อเข้าเมืองโคราชไปตรงแยกปัก
วนลง ค่ะ ไปปักก็ได
ครับส่วนรถที่มาขอนแก่นที่จะเข้ามอเตอร์เวย์ก็ต้องมาลอดใต้ตัวนี้ก่อนแล้วก็วนขึ้น
้ สรุปก็คือตอน 40 ตอนนี้ก็แล้วเสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้วครับผมครับ
ค่ะของในช่างที่ดูก็คือ 38 แล้วเสร็จ 40 แล้วเสร็จ
แล้วเสร็จครับ
ก็เหลือ 39
เหลือ 39
เดี๋ยวเรามาต่อตอน 39 ถ้าแล้วเสร็จรบกวนมาขอสัมภาษณ์อีกนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และนี่คือความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาตอน 38 39 และ 40 ซึ่งเป็นช่วงปลายของมอเตอร์เวย์สายนี้ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะคะเช่นเคยค่ะเราจะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายอื่นๆด้วยค่ะทั้งสายบางใหญ่กาญจนบุรีและสายบางขุนเทียนบ้านแพ้วที่ขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้านล่างตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยค่ะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติพร้อมด้วยทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ